สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้ว ต้องเจอแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม ชีวิตจะทำงานอย่างมีความสุขมันก็ต้องเจอแบบนี้เป็นธรรมดาใช่ไหม นะพยายามจะเข้าใจอยู่ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความที่มาแบบเชิงแนวคิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ที่ตัวศิลปินแล้วนะครับว่าเขาจะมีวิธีการจัดการอย่างไรนะครับแล้วก็มีความเห็นอย่างไร <laughs> ก็ต้องปล่อยเขาไป แพรวพราวและสามีเด็กซันวงศธรอันนี้เขาบอกมาเขาจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อย ต่อไปนี้โครงการคนละครึ่งนะจ๊ะจะฮุบไปแบบ200ล้านไม่ได้อีกแล้วนะ <laughs> โอ้ยนะครับแต่ละคนนะ จะเอาอะไรอีก ไม่จบไงเนี่ย คือเพจเนี่ยมันมีไว้เพื่อไม่จบเพื่อให้คนติดตามเพื่อการเซอร์ไพรส์เพื่อ อะไรที่มันเป็นวาไรตี้เป็นอะไรที่สนุกสนานเมาท์มอยกันสังสรรค์คุยเรื่องคนนู้นเรื่องชาวบ้านเรื่องคนนี้เรื่องคนนี้เป็นยังไงว่าคนนั้นทำอะไรคนนี้มันไม่ดีคนนี้มันต้องดีขึ้นต้องดีกว่าเดิมเพราะว่าไอ้คนนี้มันไม่ดีมันต้องอย่าไปคบอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับพวกมันอะไรอย่างเงี้ยนะเราต้องเจอแบบนี้ไปอีกนานมากๆนะครับ แอดยูไม่ได้ว่าเพจนะแต่แอดยูเข้าใจว่าเพจอ่ะเขาก็ต้องทำมาหากินแต่คุณช่วยนะครับเบาลงหน่อยก็ยังดีนะเบาลงนิดนึงนะ โซเชียลนะครับไม่มีสิ่งเหล่านี้ไม่มีสีสันไม่มีกระแสไม่มีแสงไม่มีอะไรที่เป็นแรงกระตุ้น ฉะนั้นโซเชียล มันก็ต้องเจออะไรแบบเนี้ยบ้างลบบวกลบบวกบวกลบบวกลบพลังบวกเชิงลบพลังลบเชิงบวกอะไรเงี้ยมันคือสีสันของการใช้ชีวิตของศิลปินเหมือนกันศิลปินเนี่ยถ้าโดนนิดโดนหน่อยโดนอำโดนอะไรโดนว่าเนี่ย คนเข้าวงการใหม่ๆอันนี้สำหรับศิลปินเข้าวงการใหม่ๆ เราก็ต้องดูหน้างานก่อนว่าเข้าของหมอลำเข้าของลิเกหรือเข้าของศิลปะวงการบันเทิงในแขนงต่างๆเพราะว่าคำว่าศิลปะเนี่ยมันก็คือบันเทิงถูกไหมครับมันก็คือการที่เราได้แสดงได้ทำให้ทุกคนเห็นและวิจิตรการตาต่างๆเนี่ยมันมากมายขนาดไหนนะครับในการที่จะ ลงไปแสดงแล้วก็เป็นตัวละครเหล่านั้นนะเราเห็นใจศิลปินแต่ก็ต้องมีภูมิต้านทานด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นศิลปินแล้วใครจะว่าไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลยไม่รับฟังใครเลยไม่เอาอะไรเลยไม่ได้นะครับ เป็นศิลปินต้องสามารถที่จะรับฟังคนอื่นได้อย่าทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วนะครับแล้วก็เชื่อฟังคนอื่นแล้วก็เคารพและถ้าไม่ชอบใจใครหรือไม่ชอบเลยแนวคิดคือแบบแย่มากแบบ เป็นอะไรที่ ไม่ใช่ the best อ่ะไม่ใช่ดีที่สุดแต่มันจะกลายเป็น bad นะครับมันจะกลายเป็นเลวมันจะกลายเป็น อะไรที่แบบ ดิฟลงไปข้างล่างอีกนั่นหมายความว่ามันต่ำอ่ะมันต่ำมากๆก็ไม่ต้องไปคิดปล่อยไปถือว่าฟังหูซ้ายทะลุหูขวาอะไรมาเนี่ยถ้าไม่ดีจริงๆนะไม่ต้องไปจดจำและไม่ต้องไปแลกโดยการโต้ตอบโดยการพิมพ์อะไรที่มันยาวๆนะครับคนที่มีวุฒิภาวะจะไม่โต้ตอบโดยการพิมพ์อะไรที่มันยาวๆลงสื่อโซเชียลบ้านฟ้านะครับ เขาจะไม่ยุ่งเขาจะไม่โต้ตอบเขาจะโพสต์สินค้าของเขาจะขายของจะทำอะไรก็แล้วแต่มันคือชีวิตของเขาที่เราต่างหากเองที่ไปดูไปรับชม ให้มันเกิดดราม่าแล้วดราม่ามาจากคนในกลุ่มที่แบบไม่ค่อยพอใจอ่ะพอไม่พอใจกันก็ทะเลาะกันก็ตีกันทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งของแพรวพราวกับฝั่งของบิ๊กก็จะไม่ถูกกันเพียงแต่ทางของบิ๊กฟินแลนด์น่ะจะฟังแฟนคลับ มากกว่านะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะแฟนคลับดีกับบิ๊กมาก แล้วบิ๊กก็น่ารักกับแฟนคลับฉะนั้นเวลาทำผิดอะไรเนี่ยโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่คนจะเกลียดบิ๊กคือน้อยมากแค่ 10% เท่านั้นแหละ ที่เกลียดบิ๊กอะ ที่เหลือ 90% คือรักบิ๊กหมด บิ๊กเป็นคนที่มีคนปกป้องเยอะเพราะพื้นฐานมาจากยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือแพรวพราวซันมีชีวิตใหม่แล้วก็ต้องดำเนินหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ที่ตัวเองชอบจะจดทะเบียนสมรสจะอะไรก็แล้วแต่มันเรื่องของเขาเรื่องส่วนตัวนะครับ จะมาบอกว่าคนละครึ่งนะจ๊ะโครงการนี้คือ จะมาฮุบไปแบบ200ล้านไม่ได้อีกแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะจริงๆก็อาจจะมีมากกว่า200ล้านก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ ขนาดเพจมันยังไม่รู้เลยนะมันก็โพสต์ไปโพสต์มามันเพ้อ นะครับมันอาจจะดูดกชก็ได้กชเดี๋ยวนี้ก็เต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะฮะกชเนี่ย แต่ก็ยังนิดนึงนะบางทีอารมณ์ดี นะครับ ก็จะอ้องๆหน่อย เป็นธรรมดา นะของเพจที่บ้าๆบอๆนะปล่อยไปเถอะเดี๋ยวสนใจมากสนใจแล้วเครียดนะครับ เอาเวลาไปติดตามศิลปินที่คุณรักดีกว่านะไปติดตามเพจบองบองอองอองเดี๋ยวก็ปวดหัวอีกไม่รู้เอาเรื่องอะไรมาพูดนักหนาสรรหาจริงๆเลยยอมรับและคารวะเลยครับเอาเรื่องมาจากไหนนักหนาก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะ เดี๋ยวจะมาต่ออีกเดี๋ยวจะมีเรื่องของอันนี้คือเรื่องของโครงการเนาะโครงการ200ล้าน <laughs> นะครับ ก็ต้องปล่อยไปชีวิตคนนะชีวิตใครชีวิตมันแพรวซันไม่ต้องไปคิดมากทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปจดทะเบียนแล้วก็จดทะเบียนเลยก็โอเคก็เรียบร้อยทุกอย่างผัวเมียตามกฎหมายถูกต้องแล้วอ่ะเขาจะรักกันจะกอดกันจะหอมกันมันอาจจะไม่ถูกใจใครแต่มันอาจจะถูกใจคนหลายคนที่เขาชอบอะไรแบบนี้นะแล้วก็ดูอะไรให้เป็นกลางละกันดูอะไรก็ต้องเปิดกว้างเปิดใจอย่าไปดูอะไรที่มันแบบรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ชอบอะเรายังจะไป ดันทุลังที่จะไปดูเขาอย่างเงี้ยแล้วไปเกิดอคติกับเขาเนี่ยดูไปเครียดไปแล้วก็ไม่ชอบไม่ชอบพูดอยู่นั่นแหละนะครับมันจะกลายเป็นผลร้ายต่อร่างกายของคุณแล้วมันจะเกิดผลเสียทำให้คุณไม่มีความสุขในชีวิตนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ